ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องเด็กสายคลองนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่สอสมบัตินะครับ เป็นการถ่ายทำครั้งแรกของผมนะครับ ที่มาถ่ายทำที่อู่นะครับ วันนี้ก็มาชม สามหกศูนย์นาติก้าครับ วัยรุ่น MTG นะครับ ออกใหม่อีกแล้วครับ มาสองคันนะครับ เขียวกับเหลืองนะครับ นี่ เรียบๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียวออกมุกๆหน่อยนะครับ เหลือบๆนะครับ ชื่อข้างบนก็เป็นชื่อเสียนะครับอัสดานะครับ ท่อปลายตรงนะครับแฝดสาม ลายเพนนะครับ เทสระบบครับก่อนออก ออกไปวิ่งงานนะครับ อันนี้ก็จะบังฝุ่นอู่นะครับเรียบๆเลย นะครับ ล้อชุบเงาหมดเลยนะครับ คอแฟดเจ็ดนะครับ ของแต่งก็จัด จัดเต็มโดยร้าน อู่สมชายเทอร์โบนะครับ ป้ายแดงครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็มีอีกคันนะครับ เดี๋ยวอีกสองสามอาทิตย์เดี๋ยวมาเอาไปนะครับ อันนี้เอาคันคันนี้ไปก่อนนะครับไปวิ่งงานนะครับ เดี๋ยว นี่ นะครับคันเหลืองนะครับ คันนี้ก็จะทรงโหดเลยครับ ท่อปากฉลามนะครับ สี่ตัวนะครับ สีแบบเด่นชัดเลยครับ ข้างหน้านะครับ ลายเพ้นก็แนวแนวเดียวกันเลยครับ สีเหลืองแบบเด่นเลยนะครับ มองไกลๆเห็นเห็นชัดๆเลยครับ นี่ครับ อู่ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้รถก็รอต่อนะครับ รอคิวต่อนะครับ บานเลย <laughs> เสียนะครับ เจ้าของรถ เช็ครถนะครับ นี่ อันนี้ก็มาเป็นแบบคัสซีเลยครับ รอต่ออย่างเดียวนะครับ มีหลายคันเลยครับ ต่อคิวกันบานเลยนะครับ อันนี้ก็รอเวลาออกนะครับ บรรยากาศอู่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ